นะฮะพี่เดินไปเลยผม
ยอดมนุษย์นะครับยอดคน
เดินตามหลังสองวิดีโอ
ยอดเศรษฐียอดมหาบุรุษ
ต่อยอดต่อยอดครับ
คุณ
อ่ะต่อยอดครับต่อยอดอ่ะเชิญเลยครับต่อ
สาธุสาธ
คนละร้อยสองร้อยนะครับยอดมาแล้ว
ยอดุ
สาธุสาธุ
และคุณ
นี่ฮะ ต่อยอดกฐินนะครับตอนนี้เป็นรายการต่อยอดกฐิน
ชื่ออะไรนะ คุณกิติกร
อะไรครับไม่เลยใส่
ต่ออีก
หกร้อย
หกล้านหกร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
ให้เดินเดินเขาจะได้ไว อ่ะอ่ะเดินเลยครับต่อยอดเลยครับต่อยอด
สาธุสาธุครับสาธุครับ
ผู้ใดจะต่อยอดนะครับ
เลย เชิญเลยครับ
สาธุ
เป็นยอด
อะไรครับต่อยอดเลยครับ
สุทธิเลยนะครับ
ไปเลยทุกที่ทุกทางเดินเลยพี่เดินเลยเดินเดินหาเดินหานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
อ่า
เรือตีทองคำครับเรือตีทองคำนะครับพร้อมครอบครัวมาต่อยอดหนึ่งพันบาทครับอนุโมทนาสาธุครับ
อ่ะต่อไปพี่พี่พี่
ขอเชิญครับเชิญครับนี่ ยอดกฐินนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของบุญนะครับนะ
ต่อยอดรอบเดียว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 
ถ้าท่านทำไปแล้วถือว่าเป็นทำบุญกฐินครับนะแต่ยอดต่อยอดกฐินนี่เป็นสุดยอดของบุญนะครับในวันนี้
ตอนนี้
นะ วันนี้พวกเรามาทำบุญตามความฝันของเจ้าภาพ
บ้าน บ้านทิพวรรณกำลังควักเงินอยู่ฮะ
เจ้าภาพกฐินครับ
บ้าน เอ่อบ้านทิพรัตน์กำลังควักเงินฮะบ้านทิพรัตน์หมื่นหรือสองหมื่นดี
ครับครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นบ้านทิพรัตน์นี่เป็นบ้านให้เช่าอยู่ที่สัตหีบนะครับ
ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับเรือโทสุภการนี่นะครับ
อันนี้ อ่าสะดวกปลอดภัย
เดินตามความฝัน
เอาให้ทั่วถึง
กำลังเดินต่อยอดอยู่ครับผมนี่
เดินให้ทั่วถึงเดี๋ยวไปทั่วถึงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไปทุกที่อยู่แล้วไปอยู่เลย
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
ทิพรัตน์กำลังควักเงินครับทิพรัตน์
มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่สา
ยกมือยกมือฉายไฟ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ธุ
อ่ะยกมือยกมือยกมือฉายไฟ
ทิพรัตน์หนึ่งหมื่นบาทครับตบมือให้กับ ห้องทิพรัตน์หน่อยครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
ยกมือฉายไฟยกมือยกมือ
สาธุนะครับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาทครับสาธุดังๆครับสา
<laughs> สาธุ
ธุ
สา
ครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะครับคณะต่อยอดนะครับ
อ่าได้ พี่เชิดพี่เชิดเดินเลยพี่เชิดเดิน
เรือตรีวิเชียรคุณบรรทมเกตแก้วบ้านทิพรัตน์สัตหีบโดยคนทิพวรรณเกตแก้วนะครับบริษัท ที อาร์ ดี โบรกเกอร์จำกัดนะครับโอ้โหโดยคุณรัตน์คุณชัยรัตน์เดชะบุญเด็กหญิงทิพรัตน์เดชะบุญเด็กหญิง ยศวัฒน์นะครับเกตแก้วเด็กหญิงยุยศยศวดีนะครับเกตแก้วนะครับร่วมต่อยอดกฐินหนึ่งหมื่นบาทครับ
อ่า
แล้วก็ผลกุศลครั้งนี้อุทิศมอบให้กับนางสาวอำไพศรีสวัสดิ์ครับสา
สาธุ
ธุ
มาเดินมาเดินมาเดินเดินไปเลย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
โอ้โห สาธุครับตอนนี้ยอดต่อกฐินของเราในนี่
แล้วขอให้ นางสาวอำไพศรีสวัสดิ์นะครับซึ่งตอนนี้
จำนวนเกือบสองหมื่นแล้วนะครับ
เดินเลยเดินต่อเลยเดิน
เจ็บป่วยอยู่ขอให้
ทางไหนดีครับทางไหน
ต่อเลย
หายเจ็บหายป่วย
ดีครับ
ข้างนอกมีข้างนอกมี
นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ่ะยกมือยกมือใช้ไฟให้จะต่อยอด
เดินเลยครับมีคน
ให้จะต่อยอดต่อยอดต่อยอด
มีเพื่อนผมเลยนี่รอดครับ
บาทสองบาทยี่สิบบาทได้หมดครับ
นี่
เออต่อยอดเลยต่อยอด
พันเอก พันเอกพจน์ชัยครับสว่างวง สว่างวงนะ
อ้าวมาเลยครับอ้าวไปต่อยอดต่อยอด
ไม่ไม่เป็นเจ้าไง ห้าร้อยบาท ลบไปร้อยหนึ่งสี่ร้อยสาธุ อ่าเพื่อนธวัชชัยสว่าง เมียครับ
เวลาซื้อเหล้าซื้อเป็นพันเวลาต่อยอดสอง
ต่อยอดต่อยอดครับเพื่อนไหนครับคุณ
ไอ้ต่อยอดเลยใครจะต่อยอดยกมือยกมือ
ยกไปยกมือครับต่อยอดกฐินสุดยอดของบุญครับ
เอาไปไปไปเอาไปแล้ว
วินัยวินัยกำลังฟักเงินแล้วครับวินัยวินัยวงกลมกำลังฟักเงินหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับมาแล้ว
วินัยวินัยวงกลม
สาธุสาธุ
วินัยวงกลมฟักเงินไปแล้วครับ
ครับมาแล้ว
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทโอ้โ
หนึ่งพันบาท
บอกแล้วว่าบุญของกฐินนั้นอยู่ที่ไหนครับบุญของกฐินอยู่ที่ต่อยอดนี่นะครับพี่น้องครับ
ห อ่าหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพัน เออ
เออเอา
พระเดช
เอาต่อยอดต่อยอด
ถึงประมาณสองร้อยบาทครับ
ร้อยบาทขอให้
อ่ะข้างหลังข้างหลังข้างหลังโน่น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 
ไหนครับไหนครับ
โน่นต่อยอดต่อยอดเอง
โชเฟอร์รถม้านะครับนอกจากจะขับรถปลอดภัยแล้วยังได้กุศลอีกห้าร้อยบาทครับสาธุ หัวหน้าทางสูงครับอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุครับ
เพื่อนไม่ให้
ครับ
ไปไปตะโกนก็ไม่
โอ้โหเลยเลยเลยโอ้ครับ นาดีแสงภูสิงห์ครับเอาไปประมาณครับให้ไปเลย
เอาผู้เรียนคนใหม่
เอาไป
คน
คนละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยสี่ร้อยบาทสาธุครับโอ้โหนี่ครับ
ยังไม่หมดครับ
เอาไปเอาไปครับ
อย่าเพิ่งนะใส่ด้วยใส่ด้วยเลยนะ
ยังไม่หมดครับเพื่อนใครใครไปตะโกนก็ไม่ดูบ้านไร่มอสอรุ่นท้ายนะครับ อีก
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทครับ
หนึ่ง สา
สา
ธุ
ธุครับ
เอาทางโน้นทางโน้นไปทางโน้นไปต่อไปต่อทางโน้นไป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 
โอ้ ทางไหนครับนี่
ได้
ทางไหนครับไหน
โน้นทางโน้นเลยเร็วเร็วเร็วมีใครนี่ยกมือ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 
ทางไหนครับโอ้พี่น้องโอ้โหพี่น้อง
มาแล้วครับตอนนี้
ไม่มีอะไรไหนไม่ยืดครับสาธุครับเออโอ้ย
อ้าวฉายมาต่อยอดต่อยอด
ใจบุญใจสุดท้านขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอแข็งแรงเลย อันนี้เดินทางมาฟังครับ
เอาเมย์ด้วยเนี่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 ย
เอาไหนไหนไหน โอ้คุณแม่คุณแม่ร้อยบาทสาธุครับขอให้แม่ไปสองสาวครับ
สาธุ เออต่อยอดต่อยอดต่อยอด
ไปไหนคุณแม่
เมย์ไม่ได้ได้ไปทางโน้น
คุณแม่เลยบ้านนี้คุณแม่เนี่ยใช่เลยโอ้โห
โน้น โน้นทางโน้นเมย์ทางโน้นเมย์ยกมือฉายไฟยกมือโน้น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 
มาแล้วครับท่านเลขาประจำรุ่นของนักเรียนนักเรียนจ่า
แล้วเวลาเรื่องมาถึง
เอาไปยอดไปยอดไปยอดเนี่ยเน่เน่เน่รับด้วยรับด้วย
สองร้อยสอง
อันนี้เพื่อนเทาแต่ตัวนี้เทาเทานะไม่เทา
รับด้วยต่อยอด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  ไปยอดไปยอดนี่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 
เก้าร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุครับ
สาธุ
ทำไมอีกครับทำไมอีก ทางไหนครับทางไหนครับ
เมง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 เลย
โอ้มาเลยครับมาเลยครับ
สุภัตตาจากสัตหีบอีกหนึ่งร้อยบาท
จากที่ หนึ่งร้อยสองร้อยบาทโอ้สาธุครับ
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ทางไหนครับทางไหนครับ
อะไรนะป้ามีป้ามีป้าเอาไปไปไป
ทางไหนทางไหนผมมองไม่ถึงเลยทางไหนเลยทางไหนดี
เอาเดี๋ยวโน้นโน้น
โอ้ทางด้านหน้านี่
เอา
ทางไหนทางไหนทางนอกทางนอกดีกว่าทางนอกดีกว่า โอ้ยแถวนี้ตรงนี้สาธุครับเด้อสาธุครับโอ้โหโอ้โห
โน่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 
โอ้ โห มองไม่เห็นนะมันไม่อยากไปเออสาธุครับขอให้ แค่ไม่ไปก็ขอให้เป็นอะไรนะเป็นมะเขือเทศเหรอโอ้โหเป็นอะไรต้องมะเขือเทศเลย สาธุสาธุครับคุณแม่ อ้าว หนึ่งร้อยบาทสาธุครับสาธุอันนี้นาวาตรีสุรศักดิ์นะครับและครอบครัวอาจารย์ อาจารย์แหม่มเหรอ อาจารย์แหม่มสาธุครับ
อาจารย์ไม่ฟังมือเนี่ย
โอ้กวักมือเรียกอะไรเลยครับสาธุสาธุครับสาธุ
จากไหนครับเนี่ย
โอ้ในจากแนวสุดท้าย
โอ้เพื่อนผัดไทย
เพื่อนชัดชัย สาธุสาธุครับสาธุอนุโมทนาสาธุ เป็นสุดยอดของปืนได้หนึ่งในเด้อสุดยอดของกฐินของคุณกฐินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้รวย
อาจารย์อาจารย์มาไปอีกหนึ่งร้อยบาทแล้ว
เต็มเลย สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับสาธุ
ร้อยบาทบอกร้อยไปบอกร้อยบาทบอกร้อยไป
สาธุครับคุณแม่ครับสาธุ เอาไปต่อยอดกฐินตอนนี้ โอ้พ่อหลวงของเรารัชกาลที่เก้าได้เก้าแสนกว่าทำยังไงได้ถึงล้านครับพี่น้อง
อันเด็กด้วยนะมีเด็กด้วยเด็ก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 โอ
ภายใน้ไม่กี่เดือนถึงล้านเก้าแสนกว่าครับตอนนี้
ย เอา เอาให้ถึงล้านเอาให้ถึงล้าน
เอาให้ถึงล้านแล้วครับ เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับรัชกาลที่เก้า เราว่าเก้าแสนแล้วเหลืออีกแสนหนึ่งนะครับ
แหมที่ที่เสียสิบใบนะไม่เสียเก้าใบเสียเยอะแยะเลยวันนี้
เกินล้านเกินล้านแน่นอนเกินล้านเกินล้านแน่นอนเกินล้านเกินล้าน
สาธุสาธุ อ่ะเพื่อนเพื่อนพายไปแล้วนี่
ยังไงก็เกินล้าน
ได้ได้
ควักใหญ่เลยควักใหญ่เลยเร็ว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 ควักใหญ่เลยเออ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  เออเกินล้านแน่เกินล้านแน่นอน
สาธุครับสาธุสาธุ เป็นสุดยอดของบุญกฐินคือต่อยอดกฐินนะครับ
สาธุสาธุสาธุ เกินล้านเกินล้านยังไงก็เกินล้าน
เหลือนะครับครับสองพันห้าร้อยบาทครับสาธุสาธุ
เกินล้าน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 แน่นอน
ว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยกมือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หมดแล้วโอเคอ่ะ ไหนไหนรออยู่ไหนรออยู่ครับ โอ้ย
มะละกอมะละกออีกลูกมะละกอให้เอามะละกอไปด้วย
ไหนไหน โอ้โห กำลังสนุกในการต่อยอดนะครับพี่น้องนะอย่าอย่าเพิ่งไปไหน
อ่ะมีไหมมีไหมยกมือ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 
ยกมือนะครับ ยกมือครับโอ้สาธุครับอีกห้าร้อยบาทครับคณะสัตยาจากไหนครับเนี่ย จากระยองที่อ๋อจากระยองที่ห้าร้อยบาทครับ
ต่อยอดไหมต่อยอดไหมต่อยอดเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยอดเดี๋ยวต่อยอดเอ้ย ไม่รู้
ใส่แบงค์ยี่สิบสีเขียวเลยก็ได้ขอให้เป็นใบไม้นะ ถ้าใส่แบงค์แดงเกิดเป็นมะเขือเทศ ใครจะใส่แบงค์ม่วงนะครับ
มีเองมีเองเนี่ยมีเองเนี่ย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 โอ้
โอ้ทำไม
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันด้วย
เออว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้บอกว่าเรียกมานี่เลย มาได้เลย
ไหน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 
ตั้งแต่บุญรอดดีสิครับมานิดนะครับมาเองวันนี้ เมื่อคืนเขาเราไม่ยอมหลับยอมนอนไม่รู้ทำอะไรอะไรไม่รู้ เก้าฮะ เก้าสามตัว
สามตัว
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่
สา ธุ
ต่อยอดแล้วครับต่อยอดแล้วครับต่อยอดยังต่อยอดด้วย
บาทนี่ของไปโรด นะไม่ใช่ของเสรีบุญเกษตรมันน้อยเวลาให้ผู้หญิงที่เป็นหมื่น
นาวาโทสุวิทย์สังสมนี่
ของใครนะ
นะห้าร้อย
ห้าร้อยบาทครับโอ้
นาวาโทสุวิทย์สังสม
น้อย คุณเย็นหรือดี
ให้เลย
ร้านเย็นหรือดี
ให้ปีหน้าเลย
ร้านเย็นดี มหาสารคามอีกเก้าเก้าเก้านะครับแหมก็ใจดำด้วย
บาทก็ทอนก็ดิ
อ้าวทอนนี่บาทหนึ่ง ทอนนี่เอาเอาไปเก็บไปฝันหลุม
โอ้มีแล้วหนึ่งพันบาท
เอาใครครับใคร
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไร เอานี่ลูกสาวใครวะเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เอ้ามาริกา
ชื่ออะไรทับทิมนะทับทิมนะ
มาริการครับเกมลูกสาวที่ทำชื่อ
ฮาริการทับทิม
มันทำไมลูกเราบอกว่า
มันเยอะไป
ลูกหลานเราเยอะหลายคนเลย
มาริการรับเกมนะครับ
หนึ่งพันบาทเออ
หนึ่งพันบาทนะครับนี่ทองเป็นขวัญถุง เรือโทไพโรจน์ไพโรจน์ก่อนนะโทไพโรจน์
เราไปเรื่องไหน
แล้วกับคุณนาย อาพร อาพร นี่เป็นพยาบาล
อ่าเรียบร้อย
เพื่อนหมอชาว
เรื่องหมอช้างนะครับสามร้อยบาทครับจากโรงพยาบาลนะครับต่อไป อ้าวไม่ใช่เหรอมาจากโน่นกรุงเทพอ่ะ
ฟังแล้ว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 เดี๋ยวผมฟังฟังแล้วผมฟังแล้วหนึ่ง
โอเค ไปแล้วคนไหน หนึ่งพันบาทครับโอ้โหสาธุเอาละครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่คณะกรรมการ
ถ้าไม่มีบุญใหญ่วันนี้จำเราทำไม่ได้
เออ
สารวัตรเสรี
เสรี
เออได้ไม่ได้ไม่
คนนี้คนหนัก
รองสวสนะครับคณะนิคมนี่
อ่า
ไม่ได้ครับคนนี้
ก่อนที่จะเสรี ก็ขอขอนี่ ขอมุกมุกดารัตน์ก่อนนะขอนางสาวมุกดารัตน์ก่อนคนนี้ช่วยงานได้ดีมาก
ผมหนีไม่ออกนะครับถ้าไม่ได้ต่อยอดบุญเห็นจากท่านสารวัตรเสรีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหน้าที่ที่คณะกรรมการ
หยิบแล้วไหนเอาคืนแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โหไม่
อันนี้ไม่ได้ฟักให้ ไม่ได้ฟักให้ทำบุญแต่ฟักทำบุญเอาพันเดียวเอาฟักให้ผู้หญิงเนี่ย เอาที่แบบฟักให้ผู้หญิง เออเอาที่ฟักให้ผู้หญิงเนี่ย
เออ
เห็นปื๊ด
อย่าอย่าพูดดังอย่าพูดดังอย่าพูดดัง
เออ
เอาสา
สาธุ
ธุขอให้เป็นช่วงไวๆนะครับ
สองพันบาทครับเรือโท
สา
โอ้สาธุ
ธุ
รับแฟนเดี๋ยวได้นะ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ข้างหลังข้างหลัง
เอานี่มา
โอ้โห
โอ้โห
เสีย
สาธุ
เสียต่อ ห้า
เฮ้ย มันใจเอกเอาเรือตีเลยดีกว่า
เอาเรือตีแล้ว
เรือเตเรือเตเลย
วีรวัฒน์ศรีเชียงอีก
พันบาทโอ้โห
สาธุ โอ้โห ลงมือเลย
คนนี้
หนึ่งพันบาทนี่ใครเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้หมึกนั่งหน้าซีดแล้วไอ้หมึกนั่งหน้าซีด
คนนี้ใครใคร ใครเนี่ย
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ใครเนี่ย
สาวสกลนคร
รายงานตัวที่
รายงานตัวด้วยดิรายงานตัว
ออกสื่อนะออกสื่อนะถ่ายรูปถ่ายรูปไปนะครับ
โอ้สาวไทยสาวสกลนครสาวไทยที่ทำสวยที่สุดในเมืองเลย
บ้านโนนหอม สาวนำบ้านโนนหอม
สาธุนะครับ
อ่ะไปไปพอแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวอย่างนี้
อ้าว คุณลุงมาคณะกรรมการครับนับไปเลยครับนี่ครับจำนวนทั้งหมดนี่หลายหมื่นอยู่ครับในนี้
ให้ฝ่ายเลขาเป็นผู้นับยอด
ครับ
อ่ะไปเลยไปที่ตรงนั้นจะได้รวมยอดอีกที
โอเคครับเดี๋ยวผมจะนำเงินต่อยอดเป็นบุญกฐินอันยิ่งใหญ่สุดยอดของกฐินครับเชิญครับครับเขาเรียกว่าสุดยอดของกฐินเป็นต่อยอดครับ
อ่ะด้วยเนี่ย
มีไหมครับมีไหมครับสา
เดี๋ยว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 เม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 
ธุ ครับเดี๋ยว
เมเมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเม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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีมี มีโอ้
โอ้
สาธุสาธุครับ
สาธุ
มีไหมครับ
อ่ะไปเลยไปไปเอารวมยอดอีกที
แล้ว ขึ้นครับผมก็คงจะไม่เลยเพลงและเสียงผมหมดแล้วตอนนี้
เอาไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยครับเอาไปนู่นเลยไปนู่นเลยจะได้รวมยอดทีเดียวครับ
ผู้ใดจะต่อยอดจะนับเข้าดาวนะครับ
อ่ารอบสุดท้ายครับอ่ามามามา
ครับ ก็หมดเลยนะครับ
ครับก็ในนามคริสตจักรรุ่นสองสี่ซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าภาพหลักคือเรือโทสุปการครับก็ขอน้อมอนุโมทนาสาธุกับคุณงามความดีที่พวกเราได้ทำขอ
อ่านับรบรบกวนนับอีกรอบหนึ่งรบกวน รบ รบกวนรวมยอดอีกครั้งหนึ่ง โอ้สุดยอดเลย